สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 463 แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 463 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่านะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกัน ทั้งหมด 22 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งติดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้ของท่านเป็นเหรียญเสมานะคะ พระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองเป็นชุดกรรมการ 3 เหรียญค่ะ หรือจะเป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 3 เป็นพระงานสายประกวดได้รับรางวัลค่ะท่าน ถัดมานะคะเป็นปิดตาปุโตะนะคะ หมายเลข 11 12 13 นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข 1 เลยนะคะท่าน วันนี้นะคะ หมายเลข 1 นะคะ ขอเปิดด้วยค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกฉลองหอฉันนะคะ และฉลองอายุครบ 8 รอบ 96 ปี พระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะท่านเป็นเหรียญปี 2518 นะคะ พิเศษกรรมการค่ะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญ 3 เนื้อแบบนี้เลยนะคะ แต่ละเหรียญเลี่ยมเก็บผิวมาให้เรียบร้อยแล้วนะท่าน เป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ ทั้งหมด 3 เนื้อค่ะ ท่านใดนะคะ สายหลวงปู่ทิมนะคะ วันนี้ไม่ควรพลาดของท่านหาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากนะคะ นี่ค่ะ หน้าเหรียญท่านเต็มนะคะ ลายเส้นคมของท่านหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ชุดนี้หากท่านใดสนใจนะคะ ได้รับถึง 3 เหรียญเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 900 บาทเท่านั้นค่ะ 900 บาทพร้อมส่งนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดปิดทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆค่ะท่าน อย่างองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงค่ะ ท่านดูนะคะ หน้าท่านเต็มนะคะ จมูกโด่งค่ะ ลายเส้นขอบปากนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดน้องท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระนะคะ เป็นเลี่ยมลอยองค์กันน้ำค่ะ เหรียญเสมานะคะฉลองอายุครบ 8 รอบพระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมค่ะ สวยทั้ง3เหรียญเลยนะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากค่ะไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะ เหรียญงามเหรียญสวยค่ะท่าน นี่ค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ หมายเลข2วันนี้นะคะท่านจะได้รับเหรียญนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกค่ะหลังยัน4นะคะ ปี2467วัดหนังวรวิหารจังหวัดกรุงเทพค่ะประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมนะคะเนื้อเปียกทองค่ะท่านจะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศนียบัตรเกียรตินิยมฉบับนี้นะคะรายการที่2วันนี้ท่านใดศรัทธาเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทพร้อมส่งนะคะท่าน นี่ค่ะนำไปเลี่ยมกรอบอีกนิดนะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากค่ะสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะวันนี้หนูขอปล่อยให้ลูกค้าช่องปัญญากันนะคะท่านใดมีเส้นมีสายไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะท่าน นี่ค่ะ เหรียญเก่าเดิมนะคะตามสภาพเลยนะคะดูแลรักษาอย่างดีค่ะท่าน พร้อมหูห่วงเดิมเลยนะคะ ขอบด้านข้างน้องท่านหนาๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันสี่ค่ะ สวยทุกมุมเลยน้องท่านเหรียญเก่าเดิมตามสภาพเลยนะคะ มาพร้อมนามบัตรการ์ดแข็งเลยค่ะท่านทุกท่านจะได้รับไปด้วยนะคะ สมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะ หมายเลข2ค่ะท่านใดสนใจรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่3นะคะหมายเลข3วันนี้ค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ รายการที่3รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์7ชั้นนะคะพิมพ์นิยมค่ะเป็นพระเนื้อผงวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ของท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะเป็นพระเนื้อผงค่ะ พิมพ์เกตชัยโยนะคะท่านดูฐานนะคะฐานทั้งหมด9ชั้นค่ะ องค์นี้สวยงดงามเลยนะคะท่านใดตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะองค์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่านรายการที่3นะคะท่านใดศรัทธารายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทเท่านั้นเลยนะคะ องค์นี้น้องท่านเป็นองค์เปลือยนะคะไม่ได้เลี่ยมกรอบนะคะ เก็บได้เก็บกันท่าน พิมพ์เกตชัยโยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดค่ะพิมพ์ฐานชัดเลยนะคะ9ชั้นของท่าน เนื้อผงนะคะ ไม่บิ่นไม่แตกหักค่ะ ให้ท่านดูด้านหลังนะคะ องค์นี้สวยสมบูรณ์ค่ะท่าน สมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ องค์งามนะคะ ท่านเห็นแล้วท่านว่าอย่างไรบ้างคะงดงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปค่ะท่านรายการนี้นะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมนามบัตรให้กับท่านเลยนะคะ เป็นนามบัตรการ์ดแข็งค่ะ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ ชมรมพระเครื่องเมืองสยามค่ะ รายการที่ 3 วันนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 วันนี้น้องท่านมาพร้อมใบประกาศนะคะ ขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นที่ 3 นะคะ พิมพ์หลังหนุมานเป็นเหรียญปี 2521 วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทค่ะ ประเภทนะคะเป็นเหรียญพระพุทธ เหรียญพระคณาจารย์ยอดนิยมเลยนะท่าน ในมหากรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศค่ะ พิเศษมากๆเลยนะคะ ท่านจะได้รับเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองแดงของท่านเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะ องค์เปลือยของท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ดูรูปภาพกันชัดๆน้องท่าน หน้าเหรียญท่านคมมากๆเลยนะคะ ตัวหนังสืออักขระยันต์ท่านชัดนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยรายการนี้นะคะ ที่ 900 บาทเท่านั้นค่ะ 900 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เหรียญสวยเขาท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะอยู่ในกล่องแดงแบบนี้เลยนะคะ ท่านจะได้รับเหรียญนะคะ พร้อมกล่องแดงกำมะหยี่แบบนี้ค่ะท่าน สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ เป็นเนื้อทองแดงด้วยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆค่ะท่าน นี่ค่ะ สวยทุกมุมเลยนะท่านเหรียญงามนะคะ ดูมุมไหนเหรียญงาม หน้าเหรียญท่านชัดนะคะ นี่ค่ะ ดวงตาจมูกนะคะ ท่านตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ เนื้อทองแดงนะคะ องค์งามค่ะท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ พิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ ท่านหาเหรียญสวยๆแบบนี้กันได้ยากนะคะ หลังหนุมานปี 2521 ค่ะ ท่านดูลายเส้นท่านคมนะคะ ลายเส้นคมสละสลวยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อกวยพร้อมกล่องพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่900 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่านพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ หมายเลข 5 วันนี้นะคะท่านรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ หรือนิยมเรียกกันว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเสียนโตค่ะท่าน หลวงพ่อทวดนะคะ รุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดเหรียญเสียนโตค่ะ ท่านจะได้รับเหรียญนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบของท่าน รายการนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ หนูได้แบ่งปันองค์พระมานะคะ พร้อมสร้อยค่ะ วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับคุณท่านหมดเลยนะคะ หนูไม่ถอดสร้อยเก็บไว้เองนะคะ ขอปล่อยให้กับคุณท่านเลยนะคะ ที่สนใจเหรียญนี้รับพร้อมสร้อยค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ600 บาทพร้อมส่งค่ะท่าน นี่ค่ะมาดูกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะท่านพิเศษมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอปล่อยให้กับทางช่องปัญญานะคะ ลูกค้าทางช่องปัญญาได้รับทั้งหมดเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ของท่านได้มาอย่างไรวันนี้รีบนำมาขึ้นไลน์ให้กับท่านเลยนะคะ เหรียญเก่าเดิมเลยนะท่าน นี่ค่ะหลวงพ่อทวดนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะท่านเหรียญเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ที่สำคัญมาพร้อมสร้อยเลยนะคะ นี่ค่ะ พระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังค่ะ ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมพร้อมสร้อยเลยนะคะ600 บาทเท่านั้นของท่าน600 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ วันนี้หนูไม่ถอดสร้อยนะคะ ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านเลยนะคะ ท่านใดศรัทธาหลวงพ่อทวดค่ะ รายการนี้แบ่งปันให้ที่600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะท่าน สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ หมายเลข 6 รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ เลี่ยมกรอบของท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาเลยค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ งดงามมากๆค่ะท่าน นี่ค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะคะ ท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะ องค์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบลายไทยลงยาเลยนะคะ พร้อมห่วงค่ะ ท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ ได้องค์นี้ไปบูชาได้สวยๆของท่าน นี่ค่ะ แค่เลี่ยมกรอบก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ให้ดูด้านหลังกันค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะท่าน เนื้อองค์พระท่านเก่านะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ พุทธคุณท่านล้นหลามนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ หมายเลข7รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ เนื้ออัลปาก้าค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อรวยท่านเยอะนะคะ เหรียญนี้รุ่นนี้ท่านใดยังไม่มีเก็บวันนี้ขอความกรุณานะคะ ท่านมาพิจารณารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะ หากไม่ชอบไม่ถูกใจอย่างไรไม่เป็นไรค่ะท่าน รายการนี้นะคะ ท่านใดสายหลวงพ่อรวยนะคะ ลายเส้นตรงหน้าผากเรียงกันเลยนะคะ ดูสวยค่ะท่านสวยทุกมุมเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ เหรียญงามนะคะ องค์งามของท่านเป็นเหรียญไตรมาส59รวยรวยรวยนะคะ เหรียญไตรมาส59ค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 8 ค่ะ หมายเลข8วันนี้นะคะท่านเป็นเลทนะคะ เลทของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกค่ะ เป็นเนื้อลงยาสีแดงนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ หัวเลทนะคะ จะเป็นรูปภาพของหลวงพ่อรวยค่ะท่าน แล้วก็มีพญาไก่นะคะ ซุ้มนะท่านด้านหน้านะคะ ตรงหัวเลทก็จะมีซุ้มนะคะ ตรงนี้ค่ะท่านเขาเรียกกันว่าซุ้มนะคะ งดงามมากๆค่ะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นชนะโจรค่ะท่านปี 2556 นะคะ เลทหลวงพ่อรวยรุ่นชนะโจรนะคะขออนุญาตวางบนข้อมือให้กับคุณท่านได้เห็นกันนะคะ สวยงามมากๆค่ะท่านท่านใดนะคะ ที่อยากมีเรทนะคะ นี่ค่ะ เป็นเลทหลวงพ่อรวยนะคะท่าน รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 450 บาทเท่านั้นค่ะ 450 บาทนะคะ วันนี้นำมาปล่อยรอบสุดท้ายให้กับท่านที่สนใจเลยนะคะ สวยมากๆค่ะท่านใส่แล้วขึ้นมือมากๆเลยนะคะ เลทหลวงพ่อรวยค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นชนะโจรนะคะ 450 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 วันนี้นะท่านเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ องค์นี้นะท่านมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ แผ่นทองท่านชัดเลยนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ สวยงามมากๆเลยนะท่านอยู่ในเลี่ยมกรอบฝังเพชรด้วยนะคะ ได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมของท่าน ในราคาแบ่งปันนะคะ องค์นี้ท่านใดศรัทธานะคะ ปิดตารายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 500 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระเนื้อดินเผาค่ะท่าน องค์นี้อยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน พระผงสุพรรณนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ หมายเลข 11 รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีเขาท่าน ใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกนะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นที่2ค่ะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ นิ้วเท้าท่านชัดน้องท่านนิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดเป็นจัมโบ้รุ่นที่2นะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกเห็นชัดเลยนะคะ งดงามมากๆของท่านได้รับพระปิดตาพอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่600 บาทเท่านั้นค่ะ 600 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 12 ค่ะ หมายเลข 12 รายการนี้นะท่านเป็นพระปิดตาเนื้อผงใบลานค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกนะคะ ท่านใดสายหลวงปู่โตนะคะ ไม่ควรพลาดของท่านพระปิดตานะคะ เนื้อผงใบลานค่ะ แค่เลี่ยมกรอบแล้วท่านก็งดงามมากๆเลยนะคะ เลี่ยมกรอบทองแบบนี้เลยนะคะ งดงามลายไทยของท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงเล็กนะคะ องค์นี้เป็นปิดตาหลังยันดวงเล็กค่ะ หนูไม่แกะกรอบนะคะ หนูได้แบ่งปันมาอย่างไรขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ในสภาพเดิมๆองค์สวยสมบูรณ์ 100% ค่ะ พร้อมกรอบไปเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะ 600 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 13 ค่ะ หมายเลข 13 รายการนี้นะคะ ท่านเป็นพระปิดตานะคะกนกข้างของหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรนะคะ นี่ค่ะท่านลายกนกข้างชัดนะคะ เนื้อผงเกสรนะคะ เนื้อองค์พระจะออกสีเหลืองนวลนะคะ งดงามมากๆท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะวันนี้มาพิจารณารับชมไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ปิดตากระหนกข้างรายการนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นหลังยันตรีนะคะวัดประดู่ฉิมพีค่ะหลังยันตรีค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นค่ะ600บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14รายการนี้น้องท่านเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะเนื้อสามกษัตริย์ค่ะเงินทองนาคนะคะ หลวงพ่อโสธรตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะท่านหลวงพ่อโสธรรายการนี้นะคะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมค่ะขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะท่านนี่ค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะด้านหลังค่ะประวัติศาสตร์ตำรวจ80ปีนะคะ องค์นี้ท่านใดสนใจนะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นค่ะ600บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15รายการนี้ของท่านเป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ องค์นี้นะคะท่านนี้ค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะช่วงนี้นะคะท่านดังนะคะควรมีเก็บสะสมไว้ของท่านในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะ เหรียญโชคดีชื่อรุ่นดีด้วยนะคะ องค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะด้านหลังเป็นหลังหนูนะคะ ไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะเป็นเหรียญปี2532ค่ะท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเนื้อเปียกทองค่ะ เหรียญพ่อฉุยนะคะรายการนี้เนื้อเปียกทองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านนี่ค่ะด้านหลังนะคะเป็นเลี่ยมลายฉลุนะคะเป็นเลี่ยมกรอบลายไทยลายฉลุงดงามนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้ค่ะท่านพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17รายการนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะจังหวัดลำปางค่ะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านรายการนี้นะคะพร้อมกล่องเดิมนะท่านดูสภาพกล่องค่ะ พระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ เหรียญรุ่นนี้นะท่าน ที่เป็นรุ่นหัวใจนะคะเป็นเหรียญหัวใจค่ะ สวยมากๆเลยนะคะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะ วันนี้มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ เป็นเหรียญฉลองอนุสาวรีย์นะคะ เจ้าแม่สุชาดาค่ะ ปี 2517 นะคะ เหรียญนี้นะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดนะคะ ไปต่อได้หนูยินดีมากๆของท่านมีเส้นมีสายไปต่อได้ หนูยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้หนูพอใจแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 18 ค่ะ หมายเลข 18 รายการนี้เป็นพระศรีวลีนะคะท่าน องค์นี้เป็นพระศรีวลีเป็นรูปหล่อพระศรีวลีนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมกรอบนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะท่านพระศรีวลีรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ รายการนี้ที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 19 ค่ะ หมายเลข 19 รายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ องค์นี้เป็นพระเนื้อว่านนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทนะคะ รายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 20 ค่ะ หมายเลข 20 รายการนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อเช่นกันค่ะท่าน องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อคูณหรือเปล่านะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ ขอปล่อยเลยนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทของท่านรูปหล่อรายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 21 ค่ะ หมายเลข 21 รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ ท่านต่อโค้ดหมายเลข 1 นะคะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่หมุนต่อโค้ดหมายเลข 1 นะคะ อยู่ในเลี่ยมรอยองค์กันน้ำนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะคะ รายการนี้นะคะ หลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะ วัดบ้านจานนะคะ อายุท่าน 103 ปีจังหวัดศรีสะเกษค่ะท่าน 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 22 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พิมพ์หลังแบบเนื้อผงคุกรักวัดเครือวันจังหวัดชลบุรีค่ะ ประเภทเป็นพระปิดตายอดนิยมนะคะ ท่านจะได้รับพระปิดตาพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะ 700 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดตาพ่อแก้วนะท่านองค์ลงรักนะคะ ปิดทองค่ะ ปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ของท่านมีแผ่นทองคราบทองนะคะ เนื้อผงคุกรักนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันหลังแบบนะคะท่าน ท่านจะได้รับพระปิดตาพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านชมรมพุทธศิลป์ไทยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆค่ะ หมายเลข 22 รายการนี้นะคะ ปิดตาพ่อแก้วนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 หนูจะมีโทรศัพท์ 2 เบอร์นะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้ด้านบนค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่าย รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ